สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 นะครับพาท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเดินทางนะครับ อยู่หน้าบ้านเซียนส่องดาว นะครับพามารับชมน้ำกันครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมาครับเซียนส่องดาวให้เด่น 2 กับ 3 ล่างมาน้ำกันท่านผู้ชม เพิ่นมั่นใจครับว่า 2 กับ 3 นี่มา กอดข้อกันมาท่านผู้ชม งวดก่อนนะครับให้ 2 6 บนนะครับมา 6 2 นะครับ งวดที่ผ่านมามาแตะตัวเด่นล่างครับ จับคู่ บ่เขา นะครับงวดเขากับเขางวดบ่เขากับว่าบ่เขาแต่ว่าเลขเด่นถือว่าเดินดีมาด้วยกันนะครับผม นี่แหละครับ เอา พาเดินทางทุกวันนะครับผม หลายเสี้ยนหลายอาจารย์มีเขามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับคอมเมนต์สุภาพคอมเมนต์ดีๆเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับทุกเสี้ยนทุกอาจารย์เพิ่นกะคำนวณให้เต็มที่นะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับหามาเข้ากับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักเข้ากับเบิงซื่อๆนะพี่น้องพาเดินทาง นะครับเอา เข้าไปฟังเข้าไปชมน้ำกัน โอ้พุ่นนะ
จ้าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
ปูกับหลานน้องนิชา น้องนิชาลูก
ๆเอาจ้าก่อน
ไปไปไปเที่ยวสวนน้ำไปวันนี้เอารถมารับแล้วเนี่ย นี่นี่
โอ้ยให้หน่อย
สิโฮมเม็ดหยัง
สีโฮม
ผมให้หน่อย
ห่มให้หน่อยห่มให้หน่อยอันนี้เนี่ยขนมเนี่ย
เอาขนมก่อน
เอามาเอาขนมก่อนค่อยห่ม ห่มให้หน่อยห่มให้หน่อยท่านผู้ชมอาย มันนี่คืออาย
มันสวัสดีตั้งแต่โลกโบที่เรา
โอ้เออ
อยากอาย บ่มีผู้ตอบเพิ่น
เออบ่มีผู้เห็นมามามาเอาขนมก่อน
มากินขนมเร็ว
เร็วๆ
ถ่ายรูปเร็ว
มาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อนก่อนไปเที่ยว
จะไปเที่ยวสวนน้ำแล้วย่า
ไปย่าก็ไป
ไปปู่จะไปแล้ว ปู่ไปแล้วไป
เอามาขนมก่อนถ้างั้นนี่จ๊ะเอ๋
ไปย่าไปเอา
อ่ะครับผมเปิ้นอายขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอาอีกไป
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
นิชามาดู
งวดที่ผ่านมานะครับนี่ไหมเซียนส่องดาวก็ย่ำไหมครับ เพิ่นว่า2กับ3เด้อล่าง
โอ้ย่าจะไปแล้ว
มานำกันเนาะ
ไข่
ท่านผู้ชม
ไปไป
จับคู่ว่าเขานะครับผม แต่ว่า นี่เลขเด่นนี่ไหม นะครับเพิ่นกระเด็น1 2 1 3บ่จับใส่กันเนาะ
มาด้วยกัน
ไป โอ้ยเอาแต่31นี่แหละครับ31 13
น้ำกันมากหลายแล้ว
ไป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 เที่ยวด้วยกัน เอารถมารับแล้วเนี่ย
บ่าวเฒ่าคนว่าจุดถูกได้
หยุดได้เอาแต่31แต่ว่าผมเสียดายผมหมดแห้งอยู่หมู่บ้านนี่โอ้
จะไปไหนไปตรงนี้
เออ เออตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยเด้อ
เอา
ขอบคุณค่ะหรือยัง
เอาไหมนะครับเนาะ
เอาขอบคุณค่ะก็หันไปด้วยขอบคุณค่ะเอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณนะเออ เอาใจชุดใดก่อนชุดบนหรือชุดล่าง
เอาชุดล่างนะ
ชุดล่างเอาชุดที่เขาเนาะ
ครับ
เอาชุดล่างไปก่อนท่านผู้ชม
เสียดายได้เนาะเลข
เสียดายเสียดาย
คำนวณออกมามันเข้าอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่เอานะ
นะครับ บนออก0 ซีซี
ครับ
นะครับแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์กับบ่เขาคือกันล่ะท่านผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกเซียนทุกอาจารย์เด้อนะพี่น้องเนาะเออมันจังไดล่ะ
คนมาอีกแล้วเอ้า
ฮะอ่าอืม เอาไหมเอาไหมท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นนี่เดินดีเลขเด่นนี่มานำกันเลย
ได้หรือยังรองเท้า
เอาชุดล่างไปก่อนท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าชุดล่างถือว่าเลขเด่นสามกับ
ว่าคันเลขเข้าทั้งบนทั้งล่างว่าสิเศร้าปล่อยเลขวิ่งนะ
<laughs> จับคู่ให้เล่นบ่
แค่มันว่าสิจับคู่ให้รดนะ
อืม
คิดไว้แล้วว่าจังได๋ก็ต้องเข้าเลขมัน
แม่นบ่
คนมานำกันเนาะพ่อเนาะ
อืม
เลขบ่เป็นแต่จับนะ
หรือได้ตัวเก่าระบาดเนี่ย
บ้านนี้สิบ่ตัดเลขนะ
ครับ
เพราะว่าตัดเลขนี่หลุดงวดใดบ่ตัดเลขนี่มันเข้า
38 37
หลุดเลยปัดไปบอกเขาเจ้าอยู่โอ้ยพวกขายลอตเตอรี่อยู่ส่องดาวเขาเจ้าถาม บอกโลดเอาสามตั้งน่ะรูดโลด
ครับ
นอนหาเงินโลดบอกเขาเจ้านะ
อื ม
โอ้ยคือมัน
ก็บ่จับให้น้อยอีกจักคูนี่
ครับ
กันไว้ในเด้อถามเส้นสองดาวอยู่มื้อนั้นน่ะเพิ่นเรียนมา2กับ3บ่าวเฒ่าถามอยู่จะบ่มานำกันบ่ <coughs> แม่หมูก็ถามอยู่
ที่กิ่งเลขงวดนี้จับกันได้หางเดียวเด้แต่ว่ามันสิจับให้ยาวให้ก่อน
อืม กะจังเน้นเอาก็ได้ครับ
จังอันจังว่ากันมือสุดท้าย
จังเน้นให้เพิ่นตัว โอ้35 36 37 38อันนี้สูตรเซียน เอาสองคือเปอร์เซ็นต์ทั้งทีครับผม
นี่ละ
สองแค่28คู่เดียวบ่
อ่ะก็นี่ละ ที่จริงเลขมันได้หางเดียว
ครับ
กันมาแล้วนี่ตกอยู่หางเดียว
ครับ
อืม
เลขนี่เพราะว่างวดนี้ว่ามันได้หางเดียว
เน้นสามเลย
ครับ
หางเดียวตัวใดเนาะตัวเน้น FC ไปหาจองลอตเตอรี่ท่านผู้ชมหาหยิบลอตเตอรี่
ตลอดชีพการออกมาแต่ละงวดตรงงวดที่แล้วนี่เห็นบ่
ครับ อืม
งวดที่แล้วนี่มันเป็นจังซี่บาดนี่ตัดออกมานี่มันสิได้ตัวนี้นี่เลขนี่เพราะว่ามันได้4 5 6 7นี่
อืม
พอมันตัดออกไปแล้ว4 5 6 7ผัดไปมัก0กับ3แม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
0 1 2 3นี่มักแต่ว่า4นี่ผมบ่มักนี่ตัวประกบกับเก้านี่เฮามักหลาย
อืม
นี่เลขงวดนี้เฮ็ดจังได๋ต้องเข้า
ของงวดไหน
พอตัดงวดนี้
ของงวดนี้เห็นบ่ <coughs> งวดที่จะฮอดนี่2กับ3
ครับบ่นี่งวดสิมานี่
งวดสิมานี่
อันนี้งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมางวดนี้ได้
นี่5 6 7 8นี่เพื่อเฮาตัด
5 6 7 8
นี่ตัวนี้ตัดทีมแล้วนี่นะ
901ตัดไป
นี่เหลือซ้ำนี่
5 6 7 8งวดนี้
ครับ
เอามาใส่2กับ3
นี่ละอยู่นี่ละ
อืม
เดี๋ยวงวดสิถือมาเลยก็ฮู้ดอก
อ่า
เดี๋ยวสิบอก
เอา
เป็นชุดล่างบ่ค่ะพ่อ
อันนี้ตัวเล็กชุดนี้ชุดบนแถมล่างเลยเอาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่ามันเข้าตลอดซีบเพราะว่าแต่ละงวดนี่มันเลขบ่มาตรงกันเพราะว่าเฮาตัดเฮาคำนวณออกมาแล้วนี่ต้องมีในนี่เลขนี่
โอ้
5 6 7นี่เป็นเลขติดบ่หรือเลขหยัง
5 6 7 8นี่คือเป็นเลขติด
5 6 7 8เป็นเลขติด
คือไว้ยืนมันติดทั้งบนทั้งล่างงวดนี่งวด
ยืน เอาชุดเด่นเด้
เดี๋ยว
2กับ3บ่
อันนี้
เอาตัดเอา2กับ3เพราะว่าเห็นเขียนหลายตัว7 8 9 0 1นี่นะก็เลยว่าเอาชุดใด
อยู่นี่เลขนี่5 6 7 8นี่ติดทั้งบนทั้งล่างงวดนี่
ครับ
กล้าประกันเลยว่าติดทั้งบนทั้งล่างเขาแต่ถือตัวนี้สิเข้านะ
จ้ะ
แต่เบิ่ง
เอาเน้นตัวใดคือว่าได้หางเดียวตัวใดคือว่าหางเดียวให้เพิ่นเน้นให้ท่านผู้ชม35แล้ว38ได้สองคู่ป่ะ
ครับ แต่ฮอดมือน่ะสิบอกหางเดียว
สิบ่สามหาบ่เนาะคุณพ่อเนาะ
เอาท่านผู้ชมตาสองนี่บ่เด่นเท่าสามมันบ่ให้เน้นที่สาม
คิดว่ายืนตัวนี้เลข
อ่ะล่างอย่างเดียว
เลขล่างนี่
ท่านผู้ชมสองกับสามจะยังอยู่บ่ เอานี่งวดที่ผ่านมาให้เบิ่งนะครับเนาะ จับคู่ไม่เข้านะครับ แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นมานำกันนะครับ เพิ่นให้ 12 13 เกิดจังหวะ 13 31 บ่าวเฒ่าก็เลยมักท่านผู้ชม
งวดสิมานี่คิดว่าสิเข้าทั้งบนทั้งล่างนะ
เอาให้เข้าเด้อ
เพราะว่าเลขนี่ เพราะว่าเซียนคำนวณออกมาแล้วนี่เป็นจังซี่
ค่ะ
ครับ
เว้าไงแต่ละงวดต้องมีอยู่ในนี่เลข เพราะว่าคำนวณออกมาแต่ละงวดนี่
วิ่งล่าง 2 กับ 3 เด่นที่ 3 นะครับ 38 37 36 35 นะครับ 5 6 7 8 นี่เป็นเลขติดนะครับ ผู้ใดจะมัก 25 26 27 28 เพิ่นตัด เพิ่นเอามาให้แต่ 28 ผู้ใดมัก 25 ได้บ่ 26 ก็ได้
แล้วแต่
27 แต่ว่าเพิ่นบ่จับให้ 2 คือจับ 28 คู่เดียว
ครับ ครับ
นะครับ เน้นให้หาลอตเตอรี่ก็คือ 38 กับ 35
แต่ว่าเลขงวดนี้นี่ผมสิซื้อตัวเดียว
ตัวใดล่ะ
อยู่ในนี่ล่ะ
อยู่ในนี่ ก็จะนี่แล้วผมมานี่ 38 นี่ บ่าวเฒ่า
ซื้อหางเดียว
บ่าวเฒ่าน่าจะอ่านว่าเพิ่นมัก 38
แต่ว่าหมูอ่านว่า 35
เพิ่นละฮอดมือเพิ่นละเดี๋ยว
เพราะว่าหยังมันมาครับผม บ่าวเฒ่าหรือหัว 38 สังเกต 2 นี่เพิ่นจับใส่แต่ 28 นี่ 38 28 เพิ่นว่าถ้าหลุด 38 ก็จะเป็น 28 นะครับ นี่แหละ 38 3 ก็ยังอยู่ ถ้า 6 มากก็จะเป็น 36 เอาแคปหน้าจอชุดล่างอย่างเดียวนะครับ เซียนส่องดาวนะครับ ชุดบนเดี๋ยวจะมาหาอีกรอบนะครับผม เอาขอบคุณเซียนส่องดาวครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำ